สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่อง adisornfamily นะครับ แล้วก็อดิศรนะฮะ สองช่องทางนะครับตอนนี้นะครับ อยู่ใน YouTube adisornfamily แล้วก็อยู่ใน Facebook นะครับหนองหานไลฟ์สไตล์นะครับ ทุกคน สวัสดียามเย็นด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีช่วงหัวค่ำนะครับ 20:12 นาทีนะครับ ก็คุยก่อนนอนนะครับ ก็สำหรับไลฟ์นี้นะฮะใครเข้ามาทันก็มาทักทายกันได้นะครับ ก็ใครมาไม่ทันมาดูย้อนหลังก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ทุกคนหลายๆ คนก็อยู่กับครอบครัวพักผ่อนอย่างมีความสุขนะครับนะแอดอดิศรก็ไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันนะเพิ่งไปกรุงเทพนะครับ ไปเยี่ยมคุณครูแล้วก็กลับมาเมื่อถึงเมื่อเช้านี้นะครับ ก็วันนี้อ่อนเพลียนะครับเหนื่อยๆแต่ก็อยากจะขึ้นไลฟ์นะครับ ได้พูดคุยนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะฮะก็ไลฟ์นี้น่าจะคุยไม่เกิน 20 นาทีเนาะใครเข้ามาทันก็ทักทายกันได้นะครับผมนะฮะก็คุยกันประมาณ 20 นาทีก่อนไปนอนเนาะวันนี้ไม่แน่ใจว่ามีฟุตบอลหรือเปล่าแต่เมื่อคืนผมดูลิเวอร์พูลผมตอน 4 ทุ่มนะครับ ผมก็ ขึ้นรถทัวร์นะครับของนครชัยแอร์นะครับมา รอบ 19:30 นาทีนะครับพูดง่ายก็ 1 ทุ่มครึ่งนะฮะก็ จากนครชัยแอร์นะครับแถวๆถนนกำแพงเพชรเนาะ ก็เมื่อคืนนี้ก็คนเยอะเหมือนกันนะครับ ทุกคนนะฮะก็ แต่ว่า หลับๆตื่นๆแล้วก็เขาจอดประมาณ2รอบครับไม่แน่ใจว่าจอดทำอะไรนะฮะก็ ตอนแรกตกใจเหมือนกันอยู่ดีๆรถดับ <laughs> ไม่เคยเป็นมาก่อนนะอยู่ดีๆขี่รถมาออกมา แถวๆน่าจะปทุมธานีมั้งนะฮะเขารับผู้โดยสารแถวรังสิตไปรอบนึงแล้วก็อยู่ดีเขาก็จอดข้างทางแล้วก็ดับเครื่องครับตกใจนะครับผมก็ตกใจเอ้ย หรือว่ารถจะเกิดปัญหาวะจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย <laughs> เมื่อคืนนี้แอบตกใจนิดหน่อยนะครับเกิดมายังไม่เคยขึ้นรถแล้วเขาจอดนานนะครับ อยู่ดีๆดับเครื่องนะครับแล้วก็ไม่ได้แจ้งนะครับก็เลยตกใจนิดหน่อยว่า เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแล้วก็ข้างหน้าก็มีรถทัวร์อีกคันหนึ่งนะฮะ ก็ เขาจอดน่าจะประมาณ3ที่นะครับจอดรับส่งผู้โดยสารตามจุดบริการแล้วก็จอดข้างทางรอบหนึ่งรู้สึกจะ ยื่นเอกสาร สำหรับรถทัวร์ที่จะ รับผู้โดยสารแล้วจะออกแต่เป็นขาออกอะไรประมาณนี้เหมือนต้องเอาเอกสารไปสแตมป์เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมนั่งรถแล้วเขาจอดสแตมป์โดยปกติ ไม่ค่อยเห็นนะโดยปกติหรืออาจเราอาจจะหลับหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะใครเป็นผู้รู้ก็มาชี้แจงด้วยแล้วกันเนาะผมก็งงอยู่เอ๊ะทำไมเขาจอดบ่อยแต่ว่า เขามาถึงเร็วมากเลยทุกคน เมื่อเช้าผมมาถึงสกลนครหลับๆตื่นๆแบบ เหนื่อยเพลียดูฟุตบอลด้วยนะครับดูสมัครอินเทอร์เน็ตในมือถือนะครับ90 บาทเพื่อที่จะ ได้2วันนะครับเมื่อวานกับวันนี้นะครับ ก็เน็ตน่าจะหมดละนะครับก็สมัคร90 บาทประมาณเน็ต6 เมกหรือเปล่า2วันนะครับ48 ชั่วโมงนะฮะก็ดูฟุตบอลเมื่อคืนไม่งั้นดูลิเวอร์พูลไม่รู้เรื่องเมื่อคืนนี้ถ้าผมไม่สมัครเน็ตเพิ่มนะฮะผมใช้โปรของ True แล้วก็สมัครเพิ่มเอาเพราะว่าเราเดินทางถ้าเน็ตไม่แรงเนี่ยดูมือถือแล้วมันจะกระตุกนะครับผมก็เลยเติมเน็ตเพิ่มแล้วก็ ดูในแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ ดูฟุตบอลลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้ครับตอนแรกก็โดนเขายิงก่อนเลยนะครับ 1-0 นะครับ กว่าจะตีเสมอได้กว่าจะ นำนะครับกว่าจะ 1-1 2-1 เป็น 3-1 นะครับโอ้ทำไม่ได้จุดโทษก็ไม่ได้ขึ้นนำอีกลูกนั้นนะครับก็เกมก็เลยจากตอนแรกๆบุกเขานะแทบเป็นแทบตายพอเขาบุกคืนปุ๊บเสียประตูเลยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งลิเวอร์พูลเป็นแบบนี้บ่อยนะครับ เสียลูกง่ายๆนะครับจะเคลียร์ทิ้งก็มีเคลียร์ทิ้งลูกง่ายๆนะครับอลิซอนกับ ฟันไดนะครับ ฟันไดบังบอลแล้วอลิซอนออกมาช้าเลยโดนฉกไป ยิงนะครับก็เลยเสียลูกแรกก่อน ก็เลยกว่าจะกลับมาได้โอ้โหเมื่อคืนดูบอลไปด้วยแล้วก็ ใจก็เหนื่อยนะแต่ก็อยากจะดูบอลนะครับเมื่อคืนนี้ก็ ดูไปดูมา แล้วก็ช่วงพักครึ่งก็แอบงีบนิดนึงพักผ่อนสายตานิดนึงแล้วก็ กะว่าแข่งครึ่งหลังก็ดูต่อดูจนจบครับประมาณเที่ยงคืน ครึ่งมั้งนะครับแล้วก็นอนนะครับทุกคนก็เหนื่อยหลับๆตื่นๆครับเดินทางนะครับหลับๆตื่นๆเดินทาง ถึงไหนแล้วนะแล้วก็ มาดูอีกที ประมาณนี้มันจะมืนตาไม่ค่อยขึ้นนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เหนื่อยล้าจากการ อะไรหลายๆอย่างนะครับแล้วก็เหนื่อยเมื่อยล้าเดินทางปุ๊บ มันเอนได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่มันก็จะ หลับๆตื่นๆแต่ก็หนาวครับผ้ามันบาง นะครับรอบหน้าถ้าผมเดินทางอีกผมจะเอาผ้าห่มไปเองนะครับผืนหนึ่งเพราะว่าดึกๆมา ผมยิ่งไม่ค่อยมีอยู่แล้วแอร์มันเย็นนะครับจะไม่สบายได้แล้วผ้ามันบางเดี๋ยวจะเอาผ้าไปเองคราวนี้ผ้าสีขาวนะครับผ้านาโนถ้าใครนึกไม่ออกผ้านาโนพูดผิด ผ้าที่ผืนบางๆแต่ว่าอุ่นๆมีใครที่เดินทางบ่อยๆควรถือไปเองด้วยเพราะว่าผ้ามันบางมากเลยนะแล้วหนาวตั้งแต่ขาไปแล้วนะครับขาจากสกลไปกรุงเทพหนาวมากเลยเหมือนจะรู้สึกว่า ยิ่งดึกยิ่งหนาวนะฮะ ต่อไปขากลับเนี่ยก็เหมือนกันผมก็ คิดในใจว่าหนาวอีกแล้วตอนขากลับมันจะเป็นตอนดึกๆครับตอนดึกๆที่เราหลับแล้วล่ะแอร์มันจะรู้สึกมันจะเย็นมากนะครับ รอบหน้าเดี๋ยวถือผ้าไปเอง <laughs> เอาผ้าตัวเองไปดีกว่าแล้วก็เอาหมวกไปด้วยเพราะว่าแอร์มันจะโดนตรงหัวครับผมยิ่งไม่ค่อยมีนะครับ นะก็โดนแอร์แล้วมันจะรู้สึกแบบ เป็นหวัด เนี่ยผมก็ว่าผมเป็นหวัดอยู่แต่ว่าเสียงยังไม่ค่อยเปลี่ยนแต่ว่ามีการจามเป็นช่วงๆคืนนี้ก็เดี๋ยวจะกินยาแล้วก็ขึ้นไปพักผ่อนนอนหลับนะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับเข้ามาทักทายนะครับช่อง adisornfamily ไม่ว่าจะเป็นYouTube Facebook TikTok นะครับใครยังไม่กดติดตามก็ฝากด้วยนะครับ YouTube คือ adisornfamily นะครับ TikTok adisornfamily นะครับส่วน Facebook เนี่ยผมใช้หนองหานไลฟ์สไตล์เป็นหลักนะช่วงนี้นะครับนะ ส่วน adisornfamily ที่เคยมีเพจอยู่ทุกวันนี้ก็มีนะครับ adisornfamily เพจ1เพจ2แต่ผมไม่ค่อย มีคลิปลงส่วนใหญ่ผมมาเล่นหนองหานไลฟ์สไตล์นะช่วงนี้นะครับถ้าใครที่ไม่เห็นใน Facebook คืออดิศรมาเล่นหนองหานไลฟ์สไตล์เป็นหลักนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกส่วนใหญ่จะนั่งเมาส์มอยอยู่กับที่แล้วก็ พูดเพสัพเพเหระคุยเรื่อง มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับก็ แล้วแต่ว่าแต่ละวันได้มี ข้อมูลอะไรในหัวนะครับบางทีไปดูคลิปของ ย่านกบ้างไปดูคนอื่นบ้างก็เอามาเล่าสู่กันฟังแค่นั้นเองนะครับนะช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะฮะ มีใครที่ยังไม่นอนนะฮะก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะฮะสวัสดีทั้ง4ล้านท่านนะฮะทำไมในตัวไลฟ์สดไม่ขึ้น ต้องมาดูอีกเครื่องหนึ่งถึงเห็นว่ามี4คนเครื่องไลฟ์สดไม่ขึ้นเลยหรือว่ากำลังดูโฆษณาอยู่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ค่ำคืนนี้นะครับกลับบ้าน มาถึงบ้านเสร็จปุ๊บถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมาก นะครับว่าจะนอนตอนแรกมาถึงบ้าน มาถึงสกลตี 5ยังอยู่ที่ขนส่งเผื่อโทรให้พ่อไปรับ เผื่อกลับมาถึงบ้าน เอาไปมาว่าจะนอนไม่ได้นอนครับ FC เห็นบ้านมันสกปรกในความเป็นตัวของผมก็คือ ผมจะยอมเหนื่อยเพื่อที่จะทำให้บ้านสะอาดก่อนผมที่จะ นอน ผมก็ เป็นแบบนี้แหละตั้งแต่ตอนที่ไปอยู่กรุงเทพกลับมาปุ๊บมาถึงบ้าน 4 ทุ่มผมทำความสะอาดบ้านจนถึงเที่ยงคืนสมัยไปกรุงเทพแรกๆกลับมานะครับคิดถึงบ้านมาก ช่วงนี้ก็ไปกรุงเทพกลับมา7 วันกลับมาปุ๊บโอ้โห ความสะอาดที่เราทำไว้ฝุ่นมันมาจากไหนมันมาอยู่ในอากาศนี่แหละนะครับก็ทำความสะอาดใหม่หมดเลย นะครับ ทั้งกวาดทั้งถูครับทุกคน ให้เป็นปกติแล้วก็ พอ เสร็จก็5 โมงแล้วเนาะเมื่อเช้าใครเข้ามาทันนะครับอดิศรทำกับข้าวก็นึ่งข้าวกินนะครับนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ทอดไข่กิน ช่วงบ่ายก็ไปรับพ่อตาตอนนี้ก็รับพ่อตามาแล้วนะ ก็ ช่วงที่ผมไปกรุงเทพก็ไปส่งที่บ้านนะครับท่านก็กลับไปดูแลบ้านนะครับ เป็นบุญบ้านบุญบ้าน มีบุญอยู่บ้านนะครับ มีใครไปดูมนแคนไหมนะครับ เพื่อนก็กลับไป เยี่ยมบุญบ้านไปเที่ยวไปทำบุญนะครับ พ่อตาแม่ยายนะครับ ก็นี่แหละภารกิจลูกเขยนะฮะดูแลพ่อตา <laughs> บ้านเสร็จแล้ว ที่เหลือก็พาไปพบคุณหมอตามนัดนะครับแล้วช่วงที่ว่างก็ FC ก็จะเห็นอดิศรก็จะนั่งเมาท์มอยอยู่หน้าบ้านนะครับทำคอนเทนต์หน้าบ้านไปนะครับ ทำกับข้าวบ้างกินกาแฟบ้างพูดคุยสัพเพเหระนะครับถ้ามีโอกาสได้ออกไปข้างนอกก็อาจจะมีคลิปข้างนอกบ้างนะครับปะปลายนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยละกันนะครับหลังจากที่กลับมาทำช่อง นะกลับมาทำช่องใหม่นะครับหลังจากที่ห่างหายไปอยู่กรุงเทพกรุงไทย คลิปก็บ่ค่อยมีนะครับนะ ดีสุดก็นานๆทีได้ไลฟ์สดแต่ว่าคนดูไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยมีคอนเทนต์ลงอยู่กรุงเทพแรกๆก็วิ่งไปนั่นไปนี่ได้อยู่นะครับแต่พอไปบ่อยๆปุ๊บโอ้ค่าใช้จ่ายเยอะครับค่าใช้จ่ายเยอะนะครับไปวัดวาอารามต่างๆยังไปยังไม่มากเท่าไหร่เลยนะครับแต่หมดงบก่อนละนะครับ ค่ากินค่าอยู่มันค่าใช้จ่ายเยอะครับซื้อทุกอย่าง นะใครที่ มีโอกาสทำคอนเทนต์นะครับก็ยินดีด้วยนะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะครับที่ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับสร้างสรรค์ นะอดิศรก็เดี๋ยวรอทุนทรัพย์ก่อนเดี๋ยวมีทุนทรัพย์ก็เดี๋ยวจะไปทำคอนเทนต์ไป ตามสถานที่ต่างๆแล้วก็ถ่ายนะครับให้กับ FC วัดวาอารามต่างๆสถานที่ท่องเที่ยวในแต่ละพื้นที่นะครับก็เอาโซน sakonnakhon ก่อนนะฮะถ้ามีโอกาสไปต่างจังหวัดก็ค่อยว่ากันอีกทีเพราะว่าถ้าข้ามจังหวัดนี่ก็ หนึ่งก็คือต้องได้นอนแน่นอนแหละถ้าข้ามจังหวัดนะ ออกข้ามจังหวัดปุ๊บนี่ นอกจากค่าน้ำมันและค่ากินค่าอยู่แล้วต้องมีค่าที่พักด้วย ไม่ได้ไปเฉยๆแน่นอนนะฮะ ก็หลายๆพื้นที่มีอะไรน่าสนใจเยอะแยะครับขึ้นอยู่กับว่าวันและเวลาและโอกาสแล้วก็ความพร้อมนะของอินฟูตัวน้อยๆตัวนี้นะฮะ <laughs> คนนี้ อินฟูช่องเล็กๆช่องนี้ก็ฝากให้การสนับสนุนกันต่อไปด้วยนะฮะก็ จะพยายามทำ คอนเทนต์ทำคลิปลงในช่องเรื่อยๆนะ FC อาจจะเป็นคลิปบ้านๆทั่วไปเกษตรบ้างนะครับช่วงนี้ก็ ขนุนอยู่หลังบ้าน ลูกโตมากเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ FC เดี๋ยวทำเป็นคลิปให้ดู ช่วงหัวค่ำผมก็ไปกวาดใบไผ่อยู่ใบไผ่หล่นลงมาอีกแล้วครับทุกคนก่อนที่จะไปกรุงเทพนะผมกวาดไปแล้วรอบนึงผมกลับมาปุ๊บโอ้โห มันมาอีกแล้วครับท่านนะฮะใบไผ่เต็มเลยผมก็กวาดใส่โคนต้นไม้ครับ นะกวาดใส่โคนต้นไม้จะพยายามทำให้มันเป็นปุ๋ยครับนะแล้วก็โรงรถผมเนี่ย ใบไม้ปลิวมาจาก อีกฝั่งหนึ่งทางทิศเหนือลมพัดมันจะชอบพัดเข้าโรงรถนะพรุ่งนี้เดี๋ยวคงได้กวาดอีกรอบหนึ่งครับกวาดเท่าไหร่ก็กวาดกวาด กวาดแล้วกวาดอีกอยู่นะ <laughs> สวัสดีคุณต้อยสมจิตครับสวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะฮะผมก็จะพยายามทำต่อไปนะครับ FC ถึงจะมีคนดูมากดูน้อยผมขอให้อย่างน้อยๆถ้าชมไลฟ์สดผมไม่ทันมาชมย้อนหลังแล้วกดไลค์ให้ผม หรือว่าใครคอมเมนต์ได้ก็คอมเมนต์ให้ผมหน่อยผมจะได้มีกำลังใจทำนะครับไม่ว่าคนจะดูมากดูน้อย ผมรับได้เพราะว่า ผมทิ้งช่องเขาเรียกอะไรมันไม่มีคอนเทนต์ถ่ายลงช่องช่วงที่ทำงานมันเหนื่อยมากไปอยู่กรุงเทพนี่คือแรกๆนี่คือมีเวลาถ่ายแต่พอทำงานปุ๊บทำงานออฟฟิศ ไม่มีอะไร จะไปถ่ายได้เลยนะครับคือแค่ทำงานก็เหนื่อยแล้วนะครับใครที่ ทำงานไปด้วยนะครับแล้วทำงาน เหมือนผมเนี่ยคือ ไม่มีอะไร จะมีเวลาไปถ่ายอะไรแล้วแค่ทำงานก็เหนื่อยแล้วนะเข้างาน 7:30 น.เลิกงาน 5:30 น.นะครับพักเที่ยง 1 ชั่วโมง ทำงานวันละ9ชั่วโมงอะครับหักออกแล้วเหลือ9ชั่วโมง 7:30 น. 7 โมงเข้างาน 7 โมงก็ต้องไปก่อน 7:30 น.นะ เลิกงาน 5:30 น. คือเลิกงานก็หิวข้าวแล้วมัน มืดค่ำแล้วนะครับ ไปอยู่กรุงเทพนี่ก็เป็นประสบการณ์ ครั้งที่ ถ้านับจริงๆ ประสบการณ์ไปกรุงเทพเนี่ยหนึ่งก็คือไปศึกษาดูงานครั้งหนึ่งตอนที่ยังไม่จบรอบหนึ่ง ตอนนั้นจำได้ว่าไปช่อง3ไป ตึกชินวัตร2นะครับ สมัยนั้นที่เขายังเป็น ทำเกี่ยวกับ AIS อยู่สมัยนั้นที่ ตึกชินวัตรคือเป็นธุรกิจของ AIS นะสมัยนั้นนะนานแล้วสมัยที่ก่อนจะจบเนี่ยไป3ที่1คือ เมื่อกี้อะไรนะ 1ไปช่อง3 2ไปตึกชินวัตร ไปดูนวัตกรรมเกี่ยวกับมือถือแล้วก็อันที่3นี่ตอนนั้นไปมาตาพุธถ้าผมจำไม่ผิดนะ FC นะไปนิคมอุตสาหกรรมมาตาพุธมั้งตอนนั้นนะครับ3ที่แล้วที่ที่4เนี่ยรู้สึกว่าเขาพาแวะเป็นอควาเรียมอยู่ที่ระยองถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณนี้แล้วก็ จองที่พักอยู่แถวระยองแล้วก็ทำ ปิ้งย่างกันกินนะฮะใครที่อยู่แถวระยองก็น่าจะประมาณนี้ผมก็โอ้อาหารทะเลวันนั้นกินแบบอร่อยมาก ไม่แน่ใจว่าเขาเก็บหัวละเท่าไหร่ตอนที่พวกผมเก็บไปดูงานน่าจะหัวละพันมั้งนะครับ ค่ากินค่าที่พักอะไรประมาณนี้นะครับ คุณครูไม่ว่างเหรอคะคุณครูไม่ว่างครับแล้วก็ช่วงนี้คุณครูไม่สะดวกออกกล้อง ก็เลยไม่ได้ถ่ายเลยไปอยู่กรุงเทพก็คือคุณครูไม่สะดวก คือ ต่อไป FC ก็จะเห็นแต่ผมนะฮะผม นะ คุณครูถ้าไม่สวยคุณครูไม่ออกกล้องคุณครูทำงานก็เหนื่อยแล้วคุณครูไม่อยากออกกล้องเลยไปกรุงเทพคือไม่ได้ถ่ายเลยจะสังเกตว่าผมจะถ่ายเฉพาะเวลาที่ผมอยู่คนเดียวเท่านั้นนะครับนะต่อไป FC ก็จะเห็นแต่อดิศรนะฮะ นะ คุณนีน่ามังกรฟ้าก็เพิ่งไปเยี่ยมคุณครูกลับมาปุ๊บก็นี่แหละก็เข้าสู่โหมดภาวะปกติก็คือ FC ก็จะเห็นผมนั่งไลฟ์สดทุกวัน ไม่ว่าจะมีคอนเทนต์ไม่มีคอนเทนต์ผมก็จะนั่งเช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็นก่อนนอน นะครับวันไหนถ้าเกิดผมไม่ติดธุระผมก็จะไลฟ์เร็วหน่อย ผมจะไลฟ์ไม่ดึก ใครจะไลฟ์ดึกก็แล้วแต่เขาแต่ว่าช่องผมช่วงนี้ผม เอาตามความสะดวกก็คือไม่เกินนี่แหละ สัพเพเหระคุยกันนิดๆหน่อยๆก็พอนะครับวันนี้ก็เหมือนกันนะบอกแจ้ง FC ไปแล้วว่าจะคุยแค่20นาทีนะครับซึ่งตอนนี้ก็ครบ20นาทีแล้วนะครับทำตามคำพูดนะฮะก็สรุปนะฮะก็ใครที่มาชมคลิปย้อนหลังนะครับมาแล้วก็ คอมเมนต์ฝากคอมเมนต์หรือกดไลค์ให้อดิศรด้วยละกันนะครับผมจะพยายาม ไลฟ์เช้าเที่ยงเย็นก่อนนอนนะครับแต่ถ้าวันไหน ไม่ว่างก็อาจจะเห็นไม่เห็นในบางช่วงนะครับแต่จะพยายามทำเช้าเที่ยงเย็นแล้วก็ก่อนนอนจะไลฟ์วันละนิดวันละหน่อยนะครับแต่จะทำบ่อยๆนะครับขอบคุณคุณ อ่านว่าคุณต้อยใช่ไหมครับคุณต้อยสมจิตเนาะแล้วก็ ขอบคุณคุณนีน่ามังกรฟ้าด้วยปีไหนน้องคุณครูจะทำเรื่องย้ายกลับมาได้ยังไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะว่า หลายๆคนที่อยู่ที่กรุงเทพก็ถ้ายังไม่ได้ชำนาญการชำนาญงานน่ะโอกาสย้ายกลับมาบ้านค่อนข้าง จะยากหน่อยแต่ต้องทำพวกชำนาญการชำนาญงานก่อนนะครับต้องทนอยู่ไปก่อนนะฮะต้องสู้ๆไปก่อนขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับมาให้กำลังใจนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เดี๋ยววันนี้ผมจะตั้งกล้องไว้1ตัว ผมจะให้ใครที่ชอบฟังเสียงหมาหอนนะครับผมจะให้ รอฟังเอาเลยนะครับผมจะตั้งกล้องไลฟ์สดไว้หน้าบ้านตัวหนึ่งนะครับใครอยากฟังเสียงหมาหอนก็เปิดไว้นะครับน่าจะประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งนะครับจะหอนอยู่หน้าบ้าน วันนี้หอนไปแล้วรอบหนึ่งก่อนขึ้นไลฟ์นะครับวันนี้จะไลฟ์ตั้งไว้หน้าบ้านให้ดูเสียงหมาหอนใครที่ยังไม่นอนก็รอฟังเอานะครับเดี๋ยวจะตั้งไว้เครื่องหนึ่งนะครับ <laughs> ขอบคุณสำหรับค่ำคืนนี้ด้วยสวัสดีครับฝันดีครับ